คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณเนยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องเจ้าประเตียมตวงบ่อเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาครับครั้งนี้คุณเนยกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของลุงยามคนหนึ่งที่ได้ไปเช่าห้องพักจนทำให้พบเจอกับเรื่องราวสุดสยองเรื่องนี้ครับ ครั้งเดียวก็เกินพอมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กับสายของคุณเนยกันเลยครับสวัสดีครับคุณเนย
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะพี่แจ๊คสบายดีนะ
อ่า สบายดีครับผม
ค่ะ
นะฮะเราคุยกันล่าสุดน่าจะเป็นสถานีผีดุปะ
ใช่ค่ะ
เออยังไม่ออกใช่ไหม
ยังค่ะยัง
นะฮะติดตามสถานีผีดุได้ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มที่ YouTube ไทยรัฐสตูดิโอเออนะครับก็เดี๋ยวจะมีนักเล่าต่างๆที่มาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเล่าเรื่องในสถานีผีดุด้วย search หาใน YouTube ก็เจอคุณเนยก็คือหนึ่งในนั้น
ค่ะ
นะฮะวันนี้คุณเนยมาพร้อมกับเรื่องที่มีคุณลุงรปภท่านหนึ่งเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ
ตอนที่ไปเช่าห้องพักอยู่จนทำให้เจอกับเรื่องนี้ครับครั้งเดียวก็เกินพอเป็นยังไงอะครับเรื่องนี้คุณเนย
ค่ะเรื่องเนี้ยค่ะเป็นเรื่องของคุณลุงขั้นท่านหนึ่งค่ะ
ครับ
ขอเรียกคุณลุงว่าคุณลุงยามแล้วกันนะคะ
ครับ
คุณลุงยามเนี่ยได้ฝากเรื่องเนี้ยอยากให้เนยได้มาถ่ายทอดในรายการ
ครับ
ซึ่งคุณลุงยามเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็อยากจะมาหางานทำค่ะ
อืม
ก็เลยเข้ามาหางานทำในจังหวัดหนึ่ง
ครับ
ระหว่างที่มาถึงจังหวัดนี้แล้วค่ะก็ไปขอพักอาศัยอยู่บ้านญาติก่อนค่ะ
ครับ
หลังจากที่ไปสมัครงานเนี่ยก็ได้ไปสมัครงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเป็นรปภ
อืม
เขารับสมัครเป็นตำแหน่งที่เป็นรปภไว้สำหรับเคลียร์ที่จอดรถแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งการทำงานของลุงยามเนี่ยก็จะเริ่มทำงานที่ห้าโมงเลิกเที่ยงคืน
อืม
แล้วการที่ลุงยามเลิกงานดึกก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่ลุงยามบอกว่าขอเจอเรื่องนี้ครั้งเดียวก็เกินพอ
อืม ครับ
หลังจากที่ลุงยามเนี่ยได้งานแล้วค่ะก็เริ่มที่จะออกไปหาบ้านเช่าห้องเช่า
อืม
ซึ่งปั่นจักรยานไปไปหาห้องเช่าต่างๆใกล้ๆที่ทำงาน
ครับ
ก็ไปเจอกับห้องแถวที่นี้ค่ะ
อืม
เป็นห้องแถวยาวๆหลายร้อยห้องเลยค่ะณตรงนั้น
ครับ
เขาก็เดินเข้าไปหาคุณป้าเจ้าของห้องแถว
อืม
เขาก็ถามว่าเดือนละเท่าไหร่แบบไหนยังไงอ่าคุณป้าเจ้าของห้องแถวเนี่ยก็บอกว่าหนึ่งพันบาทต่อเดือน
โอ้
ถูกมาก
อืม
ซึ่งไม่พอค่ะ คุณป้าบอกว่า ไม่ต้องมัดจำ ไปอยู่ก่อน แล้วเดี๋ยวครบเดือนแล้วค่อยมาจ่าย
ฮั่นแน่
ลุงยามก็เลยบอกขอไปดูห้องก่อน
ครับ
ลุงยามก็เดินไปค่ะ ขออธิบายห้องแถวที่นี่ก่อน ห้องแถวเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ สอง ฝั่งเนี่ยเป็นห้องชนกันค่ะ
อืม
หันหน้าชนกัน แล้วก็จะมีทางตรงกลางเนี่ยยาว ๆ เล็ก ๆ ตามเป็นซอยเข้าไปอะค่ะ
ครับ
ซึ่งลุงยามก็เดินไปจนถึงห้องที่ลุงยาม ที่ ที่ว่างอยู่อะค่ะ
อืม
ซึ่งลุงยามก็ดูแล้วว่า เออ ตรงข้างห้องห้องเนี้ยมันมีคนอยู่ อยู่ห้องหนึ่ง แต่ในละแวกนั้นน่ะ มัน มันไม่ค่อยมีคนอยู่เลย ก็เลยเลือกที่จะอยู่ห้องข้าง ๆ ของห้องนี้
อืม
ใช่ ขออธิบายลักษณะห้องก่อนค่ะ ห้องเนี่ยเปิดประตูไปปุ๊บ ก็คือเรียกว่าวางที่นอน ห้า ฟุต ก็คือเต็มได้แล้วอะค่ะ
อืม ห้องเล็ก
ก็ ห้องเล็ก ใช่
อืม อืม
แล้วก็ อ่า สุดห้องเนี่ยก็จะมีห้องน้ำเล็ก ๆ หนึ่ง ห้อง
ครับ
แล้วตรงกำแพงห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็น เอ่อ ช่องระบายอากาศเล็ก ๆ ค่ะ
ครับ
ส่วนหน้าห้องข้าง ๆ ประตูเนี่ยก็จะเป็นบานเกล็ด หนึ่ง คู่
อืม
ลุงยามก็ตัดสินใจค่ะที่จะเอาห้องนี้ แล้วก็ได้ขอบคุณคุณป้าไปด้วยค่ะที่ว่า ไม่ได้เก็บค่ามัดจำอะไรเลย ให้อยู่ก่อนด้วย
ครับ
หลังจากนั้นค่ะ ลุงยามก็เริ่มที่จะย้ายของเข้ามาอยู่
อืม
หลังจากย้ายเสร็จปุ๊บ ห้องมันเล็กมากอะค่ะ ก็เลยนั่งพักอยู่ที่หน้าประตูค่ะ
ครับ
ณ เวลานั้นน่ะก็จะประมาณ หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม แล้ว ระหว่างที่นั่งอยู่หน้าประตูอยู่เนี่ย
อืม
เหมือนได้ยินว่า มีคนอยู่ห้องฝั่งตรงข้ามนะ
ครับ
แต่แบบห้องมันก็มืดแบบเหมือนไม่มีคนอยู่ แต่ทำไมได้ยินเหมือนเสียงมีคนอยู่
อืม
ทีเนี้ยด้วยความสงสัยค่ะ ลุงยามก็เลยทำท่าเดิน เดินไปแบบเหมือนจะแอบมองอะค่ะ
ครับ
พอมองไปปุ๊บ เห็นเหมือนว่ามีคนน่ะยืนอยู่ตรงบริเวณห้องน้ำค่ะ ยืนหันหน้าออกมาตรงทางบานเกล็ด
อืม
ลุงยามก็ตกใจค่ะว่า เขาจะเห็นไหมนะว่าเราอะมองเข้าไป
อืม
พอลุงยามหันหลังปุ๊บ ก็เห็นห้องข้าง ๆ อะค่ะ แง้มประตูเหมือนแอบดูอยู่ว่าลุงยามกำลังทำอะไร
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็เลยไม่ได้อะไร เพราะว่าคงคิดว่าเราอะเพิ่งมาอยู่ใหม่ เขาก็เลยไม่คุ้นกับเรา
ครับ
หลังจากวันนั้นผ่านไปค่ะ พอลุงยามตื่นมาปุ๊บ กำลังจะเตรียมตัวออกไปทำงานค่ะ
อืม
ห้องข้าง ๆ เนี่ยก็เปิดแง้มประตูออกมาอีกแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ทักกับลุงยามว่า "ลุงเพิ่งมาอยู่ใหม่เหรอ?"
ทำงานรปภเหรอเลิกกี่โมงเขาถาม
อา ครับ
ลุงยามก็เลยบอกว่าเลิกเที่ยงคืนเขาก็เลยบอกว่าเลิกเที่ยงคืนเหรอ
อา
ดึกๆอ่ะมันเปี่ยวนะแต่ว่าลุงอ่ะไม่กลัวผีใช่ไหม
ครับ
อืมเขาก็แบบทำไมทักกันแบบนี้
อืม
หลังจากนั้นค่ะลุงยามก็ไปทำงานปกติ
ครับ
จนถึงเวลาเลิกงานโดยปกติเนี่ยเวลาเลิกงานเนี่ยที่เนี่ยดีมากคือจะมีกับข้าวติดมาให้ค่ะ
อืม
เลิกงานเสร็จเนี่ยลุงยามก็ปั่นจักรยานมาพร้อมกับถุงข้าวของเขา
ครับ
แต่วันเนี้ยค่ะปั่นมาปุ๊บมองไปไกลๆเนี่ยตรงแถวหน้าห้องของลุงยามเนี่ยเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ค่ะถอดเสื้อแล้วก็ใส่กางเกงสีน้ำเงินอยู่ไกลๆทีนี้ลุงยามก็เอ้ยห้องฝั่งตรงข้ามเราหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ อืม
พอขับมาเรื่อยๆปุ๊บเขาก็เข้าไปในห้องแล้วก็ปิดประตู
ครับ
เขาก็เลยมั่นใจว่าอ้อสงสัยห้องฝั่งตรงข้ามมีคนอยู่แล้วแหละ
อา
ทีนี้พอไปถึงปุ๊บแกก็ถึงห้องแกก็เตรียมกินข้าวค่ะแต่ก็เหมือนเดิมค่ะแกจะเปิดประตูแล้วก็นั่งกินข้าวแถวหน้าประตู
ครับ
หลังจากกินข้าวสักพักหนึ่งค่ะได้ยินเหมือนเสียงห้องฝั่งตรงข้ามเนี่ย
อืม
เปิดประตูแง้มออกมาได้ครึ่งบาน
ครับ
แกก็เลยชะเง้อหน้าออกไปค่ะสิ่งที่เห็นคือเห็นผู้ชายคนเนี้ยนั่งหันหลังค่ะ
อา
พิงกับกำแพงตรงบานเกล็ดของตัวเองอยู่
อา อา
ลุงยามแกก็เลยทักตามสไตล์ของแกค่ะว่าสวัสดีครับมาเด้อกินข้าวกันผู้ชายคนนั้นเงียบค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆหันหน้ามาแต่หันมาก็ไม่พูดอะไร
อา
แต่คราวนี้ห้องข้างๆของลุงยามเนี่ยแง้มประตูออกมาดูอีกแล้วค่ะ
อืม
แต่วันเนี้ยหลังจากแง้มประตูมาเสร็จเขามองที่ห้องฝั่งตรงข้ามของลุงยาม
ครับ ครับ
แล้วก็หันมามองลุงยามแล้วก็หันไปมองตรงข้ามของลุงยามอีก
อา
แล้วก็ปิดประตูไปเลยวันนี้
อาอา
เขาก็งงว่าห้องข้างๆมันเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
หลังจากลุงยามกินข้าวเสร็จค่ะก็ไม่ได้อะไรแกก็เตรียมตัวนอนพอเตรียมตัวนอนปุ๊บหลับไปได้สักพักหนึ่งค่ะมันเป็นเสียงเหมือนเสียงเหมือนอะไรก๊อบแก๊บในถุงกับข้าวตรงปลายเท้าของลุงอะค่ะ
อา
เหมือนคนเหมือนอะไรมันกำลังคุ้ยถุงอาหารนะคะ
ครับ
พอลุงยามเนี่ยกำลังลืมตาขึ้นมาแบบยังปรับแสงไม่ได้อะค่ะแต่สิ่งที่เห็นตรงปลายเท้าเนี่ยคือเห็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นเงาผู้ชายที่กำลังเหมือนหยิบอาหารในถุงอะกินแบบเหมือนหิวโหยมากเลยอะ
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะลุงยามคือมองแล้วก็ช็อกอยู่ว่า สิ่งที่เห็นน่ะคืออะไร
ครับ
แกก็รีบสวดมนต์เลยค่ะว่า สวดมนต์คือสวดผิดสวดถูก แล้วก็พูดว่า อย่ามาหลอกมาหลอนอะไรแกเลย คือแกกลัว
อืม
แกกลัวจนแบบหมดสติหลับไปค่ะ
ครับ
ตื่นมาอีกทีหนึ่ง ก็คือที่นอนแกก็คือแบบฉี่เต็มเลยค่ะ แกฉี่แตกหมดเลย
อา อา
แล้ววันนั้นน่ะแกก็เหมือน จับไข้อะค่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องไปทำงาน วันเนี้ยค่ะ แกก็ออกมากำลังจะไปทำงานเหมือนเดิม
ครับ
ข้างห้องออกมาอีกแล้วค่ะ เขาถามกับลุงยามอีกแล้วค่ะว่า "ลุง ถามจริง ๆ ลุงไม่กลัวผีใช่ไหม?"
อา
ถามย้ำอีกแล้ว
อา
ลุงก็งงว่า อ้าว ถามอะไร ถามย้ำแกล้งแก แกขนาดเนี้ยค่ะ
อา
แกก็ปล่อยผ่านไปค่ะ เหมือนคนข้างห้องอาจจะ อาจจะไม่ได้แบบ เต็ม สติเต็มร้อยด้วยค่ะ ดูเหมือนแบบเพี้ยน ๆ นิดหนึ่งอะค่ะ
อืม
วันนั้นค่ะ แกก็ทำงานด้วยความแบบเหมือนเป็นไข้ด้วยเหนื่อยด้วย
อืม
ร้อนด้วยค่ะ
ครับ
กลับมาวันเนี้ย กลับมาเหมือนด้วยความเหนื่อยล้า แต่พอวันเนี้ยกลับมาถึงห้องแล้วปุ๊บ แกกำลังไขกุญแจค่ะ
อืม
แต่ไขยังไงก็คือไขไม่ออกสักที
ครับ
ระหว่างที่ไขกุญแจอยู่เนี่ย แกเห็นสายหางตาแกอะเห็นว่า เหมือนมีคนน่ะกำลังเดิน
อา
เดินมาตามทางตรงกลางอะค่ะ
อา
แต่พอเดินมาปุ๊บ ทำไมวันเนี้ยคนที่เดินมามันดันมาหยุดอยู่ข้างหลัง
อา
แกก็ไขประตูอยู่งั้นว่า เขาก็กลัวว่า กลัวว่าเป็นโจรหรือเป็นผี
ครับ
คนนั้นน่ะมายืนอยู่ข้างหลังแกสักพักหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วความรู้สึกของลุงอะบอกว่า ทำไมรู้สึกแบบเสียวสันหลัง ขนลุกยังไงไม่รู้
อา อา
สักพักหนึ่งอะ เสียงคนที่ยืนอยู่ข้างหลังอะ เหมือนพยายามจะพูดอะไรกับลุงยาม
ครับ
แต่พูดออกมาเหมือนพูดไม่ได้ เหมือนอะไรมันแบบ เหมือนคนที่แบบอะไรรัดแล้วแบบพูดไม่ออกอะค่ะ มันอึก ๆอัก
อืม
ๆ อยู่อย่างเงี้ย
อืม
ด้วยความกลัวค่ะ แกก็เลยผลักประตูจนแบบแม่กุญแจเล็ก ๆ ของแกเนี่ยมันหลุด
อืม
แกก็รีบถอดกุญแจเลยค่ะ แล้วก็รีบเข้าห้องไปเลย
ครับ
แต่วันนั้นน่ะแกไม่กินข้าวไม่อะไรเลยค่ะ ไปถึงก็คือรีบคลุมโปงนอนเลย
อืมอืม
พอคลุมโปงไปสักพักหนึ่งค่ะ ได้ยินเสียงเหมือนอะไรแบบกระทบกับผนัง
ครับ
กระทบแบบ ปึ้ง ๆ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  แล้วสักพักเสียงมันก็เป็นเสียงเหมือนอะไรแกว่งอะค่ะเหมือนเวลาเรานอนเปล
ครับ
แล้วเวลาแกว่งมันจะดังแบบ เอี๊ยด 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 แบบเนี้ย
อา
แกก็ว่าเสียงอะไรวะ ร้อนก็ร้อน เหงื่อแตกเต็มตัว
ครับ
คราวเนี้ยค่ะ แกอะค่อย ๆ ลืมตามาค่ะ สิ่งที่เห็นคือ มีคนที่ถอดเสื้อใส่กางเกงสีน้ำเงินเนี่ย ยืนอยู่หน้าห้องน้ำ
อืม
แต่ลักษณะยืนเนี่ยเป็นการยืนที่แบบย่อเข่านิดหนึ่งอะค่ะ
อืม
แกก็เพ่งสายตาไปว่า แกกำลังเห็นอะไรอยู่
ครับ
แต่พอมองขึ้นไปอีกนิดหนึ่งค่ะ เป็นเชือกที่ถูกผูกกับคออยู่
อา
แล้วมันก็แกว่งแบบเสียง
อาเฮ้ยครับ
แอ๊ด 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 ไปมา อย่างเงี้ยค่ะ
อา
สรุปว่าเสียงที่คุณลุงได้ยิน ปึ้ง ๆ ๆ ๆ
ครับ
คือเสียงคนที่กำลังกระทบกับผนัง
อา
แล้วไอ้เสียง แอ๊ด แอ๊ด ไปมาแบบที่หนูบอก
ครับ
มันเป็นเสียงของร่างที่กำลังห้อยไปห้อยมา
เชือก อืม อา
ตอนนั้นแกช็อกมากเลยค่ะว่า
ครับ
แกกำลังเจอกับอะไร
อา
แล้วสายตาของแกเนี่ยที่มองไปปุ๊บ ร่างร่างนั้นค่ะ ค่อย ๆ ลืมตาค่ะ แล้วหันมาสบตากับคุณลุงยามแบบจังๆ
ครับ
แล้วค่อย ๆ ยิ้มมุมปาก และในขณะที่ยิ้มเนี่ย มันก็แกว่งไปแกว่งมาอยู่งั้น
อา อา
จนแกอะหมดสติไปเลยค่ะ
อา
แล้วพอตื่นมาอีกทีเนี่ย ที่รู้ตัวคือมีคนมุงแกอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับ
รอบตัวแก
ครับ
พอแกลืมตาขึ้น ทุกคนเนี่ยกลับบอกว่า เข้าไปทำอะไรในห้องนั้น
อืม
ลุงตื่นมาด้วยความงงค่ะว่า คืออะไร เข้าไปทำอะไรในห้องนั้น
อืม
เขาก็บอกว่า เนี่ย คุณน่ะเข้าไปในห้องนั้น แล้วก็เหมือนแอบไปอาศัยอยู่ แอบเอาอาหารเข้าไปกินในนั้น
ครับ
คือมีถุงอาหาร มีการเข้า แอบเข้าไปอยู่ ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ลุงก็บอกไม่นะครับ ผมไม่ได้เข้าไปอยู่ หมาย อันนี้ที่พูดอยู่เนี่ยหมายถึงห้องไหนเหรอครับ
อา อา
เขาก็บอกว่าห้องเลขที่นี้ ๆ ๆ ลุงยามบอกไม่ใช่ครับ ผมอะเพิ่งมาพักใหม่อยู่ห้องฝั่งตรงข้ามนี้
ครับ
ทุกคนยืนยันกันหมดค่ะว่าลุงเนี่ยได้เข้าไปห้องฝั่งตรงข้ามของลุง
อ้าวไม่ได้เข้าห้องลุง
ไม่ได้เข้าห้องตัวเอง
อืม
แล้วสักพักค่ะ ไอ้ห้องฝั่งข้าง ๆ ลุงอะ ก็เดินมาที่ตรงที่เขามุงกัน แล้วเขาก็บอกค่ะว่า เนี่ย คนเนี้ยมาพักใหม่จริง ๆ เพราะว่า
อา อา
ป้าเจ้าของหออะก็บอก
อา
ผมก็อยู่ห้องข้าง ๆ ลุงเนี่ยแหละ
อา
แล้วคนที่มุงอยู่ตรงนั้นค่ะ ก็พูดเลยว่า โซนนั้นน่ะไม่มีใครอยู่แหละ มีแต่เอ็งนั่นแหละที่อยู่ได้
อา
เขาว่างี้
อ๋อสรุปคนที่เดินมาบอกคือไม่ใช่ห้องฝั่งตรงข้ามนะแต่เป็นห้องข้างๆอาๆๆๆครับอืมๆ
เป็นห้องข้างๆ ห้องข้าง ๆ เนี่ยเดินมายืนยันว่า ลุงอะอยู่ห้องตรงนั้นจริง
อา
ๆ เพิ่งมาอยู่ใหม่
อา อืม
แล้วคนแถวนั้นน่ะเขาก็สบถขึ้นมาว่า
อืม
ก็มีแต่เอ็งเนี่ยแหละที่กล้าอยู่อยู่คนเดียว
ครับ
แต่ห้องข้าง ๆ นั้นพูดว่าอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
ห้องข้าง ๆ นั้นพูดว่า ก็ให้อยู่ฟรี ใครไม่อยู่ก็บ้าแล้ว
อา
แล้วสักพักหนึ่งป้าเจ้าของห้องก็เดินมาค่ะ
อ่า
ก็มายืนยันให้อีกทีหนึ่งว่า คนเนี้ยเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาพักอยู่ใหม่จริงๆ
อืมอืม
หลังจากนั้นลุงยามค่ะก็รีบบอกเลยค่ะว่าเนี่ยห้องที่ผมเข้าไปเนี่ยมันมีคนผูกคอตาย
อ่า อ่า
ลักษณะแบบนี้แบบนี้
อ่า
ป้าพูดว่า เนี่ยฉันก็ให้คนไปอยู่ฟรีตรงข้ามกับห้องนั้นเหมือนกันมันก็อยู่ของมันได้ไม่เห็นเจออะไร
อ่า อ่า อ่า
แล้วไอ้ห้องข้างๆลุงเนี่ยมันก็พูดขึ้นว่า อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่อ่ะ
อ่า
เขาพูดแบบนี้
อ่า
แล้ว คนที่มุงอยู่ตรงนั้นก็เริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาให้ลุงยามดูค่ะ
อ่า
แล้วในภาพที่ปรากฏอยู่ในโทรศัพท์นั้นก็เป็นภาพข่าว
ครับ
ที่ห้องเกิดเหตุห้องนั้นเนี่ย
อืม
ได้ผูกคอตายในห้องนั้นเป็นผู้ชาย
อืม อืม
คนหนึ่งที่ใส่กางเกงสีน้ำเงิน
อืม
ถอดเสื้อ แล้วผูกคออยู่ตรงหน้าห้องน้ำตรงช่องระบายอากาศ
อ่าชัดเลย
แต่ที่ ชัดเลยแต่
อืม
ที่สำคัญคือ ภาพที่เขาเห็น เขาผูกปุ๊บลักษณะของการเวลามันห้อยอะค่ะ
ครับ
เขายืนเหมือนเขาย่ออยู่
อ่า
ซึ่งมันก็ตรงกับที่ลุงยามเห็นเลยว่ามีคนเหมือนยืนแล้วย่อย่อตัวอยู่ตรงนั้นแล้วแกว่งไปมา
ครับ อ่าอ่า
ลุงยามเห็นอย่างนั้นค่ะคือ
อ่า
ช็อกมาก
ครับ
คือเพิ่งเข้าไปอยู่ได้ไม่ถึงสามวันน่ะ
อืม
ก็เจอเรื่องราวแบบนี้แล้ว
ครับ
หลังจากนั้นค่ะ คนข้างห้องของลุงยามเนี่ยก็พาลุงยามเดินกลับไปที่ห้องตัวเองค่ะ
อืม
พอกลับไปที่ห้องปุ๊บ จักรยานของลุงยาม กระเป๋าของลุงยาม
อืม
จอดไว้ที่ห้องที่เกิดเหตุนั้นเลย
กระเป๋าของลุงยามจะหมายกระเป๋าของลุงยามอยู่ในห้อง
อ่าจักรยานและกระเป๋าที่ลุงยามแขวนไว้เนี่ย
อ่าอ่า อ่าโอเค อ่า
เขา จอดไว้ตรงหน้าห้องของห้องเกิดเหตุซึ่งไม่ใช่ห้องของตัวเองเลย
อ่า อ่าอ่า
แล้วข้างห้องเนี่ยเขาก็บอกว่า
อ่า
ก็ผมถามลุงแล้วไงว่าลุงอะกลัวผีไหม
อ่า
หลังจากนั้นค่ะลุงก็ได้แต่ว่า
ครับ
ยิ้มแห้งกลับไปให้กับคนข้างห้องคนนั้น
อืม
แล้วก็ตัดสินใจที่จะหาที่อยู่ใหม่
อืม
ใช่แล้วลุงก็ยังพูดทิ้งท้ายอีกว่า
ครับ
เนี่ยเป็นเรื่องแรกเรื่องเดียวที่ลุงได้เจอเจอ
อืม ครับ
แล้วก็ขอให้เจอกับเรื่องราวแบบเนี้ยครั้งเดียวก็พอ
อืม
และลุงก็ยังบอกอีกค่ะว่า เขาเชื่อแล้วคำเนี้ยที่เขาเรียกกันว่าผีหลอกค่ะ
อ่า
ใช่เรื่องราวก็จะประมาณนี้เลย
ครับ อ๋อโอเคเท่ากับว่าลุงเนี่ยเหมือนแกโดนหลอก ถูกไหม
ค่ะ
อ่านะฮะคุณนี้คุณเนยดูไม่มีสมาธิ
หรอ
ใช่วันนี้เล่าแปลกๆใช่ไหม
ขอโทษทีค่ะ
อ้าวคุณเนย
ค่ะ
<laughs> ช็อตใช่ไหมเนี่ย
ฟังได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับแต่คุณเนยเหมือนไม่ได้ยินผมเหมือนคุณเนยไม่มีสมาธิในการคุยทำอะไรอยู่ปะเนี่ย
ไม่ค่ะนั่งเล่าปกติ
อ๋อเหรอเออเพราะว่าวันนี้คุณเนยเล่าแปลกๆไง
ใช่ อืม
เออ
โทษทีค่ะ
เออนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันอะไรยังไงนะก็ก็ปกติคุณเนยจะเล่าอีกแบบหนึ่งวันนี้ก็เอ๊ะเหมือนคุณเนยไม่มีนึกว่าทำอะไรอยู่
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะ
อ่านะครับสรุปว่าคุณลุงคนเนี้ยโดนหลอกเต็มเต็ม
โดนหลอกเต็มๆใช่
เออนะครับโดนหลอกโดยที่ณตอนนั้นก็ไม่มีใครบอกจนกระทั่งพอมันมีคนเห็นเหตุการณ์ขึ้นเยอะๆทีนี้เนี่ยโอ้โหแต่ละคนนะ ต้องบอกเลยว่าข้อมูลมาหลั่งไหลเข้ามาพรั่งพรูเลยนี่ไงมีข่าวนี่ไงมีคนผูกคอตายที่ห้องนี้
<chuckles> ค่ะ
ถูกไหมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็ ไม่มีใครบอกเหมือนกับ ทุกคนเฝ้าดูอยู่ป่ะก็ไม่รู้
ค่ะ
อ้าวอ้าว <laughs> อ้าวโอเคโอเคผมว่าคุณเนยน่าจะทำอะไรอยู่ได้คุณเนยเอาเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะคุณเนยนะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก